สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องบ่าวทองปากเซ Channel พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ยตอนนี้บ่าวทองกา มาอยู่จังหวัดสุพรรณบุรีเนาะพี่น้อง สิมุ่งหน้าเข้าไปทางกรุงเทพพี่น้องเออมาเห็นถนนพี่น้องเอ๋ย ถนนดีๆงามๆพี่น้องก็เจ้ายังแยกยังดุดทิมพี่น้องเอ๋ย ไปเดี๋ยวบ่าวทองก็สิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งนำบ่าวทองเลยกันเนาะพี่น้องว่า โอ้โห บ่าวทองเห็นก็เสียดายเสียดายทุกคนไป นี่พี่น้องเอ๋ย บ่าวทองก็สิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งอ่า ถนนเนาะพี่น้องเขาเจ้าเฮ็ดถนนใหม่ๆ แต่ว่าถนนตัวเก่านี่นะพี่น้องยางหนายางดีคอนกรีตยางหนาเลยเด้อทุกคน จังได้จังว่าไปแยกไปดูทิมเนาะพี่น้อง บ่าวทองเห็นก็เสียดายเสียดายทุกคนเลย นี่ ป๊าดทุกพี่น้องเอ้ย โอ้ ทุกความหนา พี่น้อง นี่เบิ่งความหนาความหนา โอ้โธ่ปุ่น โอ้ ความหนา ค่อยงึดแห่งดีถนนอย่างดีอย่างงามจังไดวะจังเอาออกจังมาดูดทิมเนาะพี่น้อง
เอามันเฮ็ดดีแล้วบ่ต้องมาเฮ็ดเพื่อประชาชน
นี่เบิ่งความหนาของปูน โอ้ ตัวอย่างดีอย่างหนาเลยทุกคนเลย ปูน มันบ่แม่นมองเดียวได้ยาวไปฮอดพุ่นเด้ทุกคน
เพิ่นจะขุดออกเพิ่นก็สร้างใหม่ให้มันดีแหละบ่าวทองเฮ็ดเพื่อประชาชนนี่จะสิสงสัยอีหยังอยู่นี่
เออ ป๊า ทุกคนเด้ มันบ่แม่นหยังได้ข่อยสิได้สิได้แห้งแห้งถนนเป็นคอนกรีตอย่างดีเด้นี่
เอาไป เอาที่อ้ายที่ได้เอาไปไว้บ้านซะได้บ่ขอเนี่ย
โอ้ยเอาไปมันก็เอาไปบ่ได้แล้วเอาไปก้อนเดียวก็สิบ่ไหวแล้วนี่ความมันหนา
บ่าวลาวอ่อนซ้อนนะ
เออ
ถนนไปไว้อยู่เมือง
หนาแห้งอีหลีได้นี่ทุกคนเลย เบิ่งตีนี่ป๊า ดโธ่ พุ่น พุ่นเงาไปฮอดพุ่นพุ่นฝั่งนั้นเขาเจ้าก็กำลังสิดุดเนาะพี่น้องกำลังสิจกออกป๊าดโธ่ พี่น้องเอ๋ยเห็นแล้วละออดซ่อนถนน มันอีพ่ออีแม่ของถนนตัวนี้ถนนคอนกรีตอย่างดีเลยพี่น้องเอ๋ยจังไดจะว่าแยกออก จะว่าทุบถิ่มเนาะพี่น้องบ่าวทองเห็นก็สิได้สิได้ อ่อนซ่อนแห้งอีหลีอ่อนซ่อนอหลอพี่น้องเอ๋ย นี่ ฝุ่นก็เจ้าเฮ็ดโอ้อย่างงามเลยแต่ถนนเก่านี่ก็ดีดีหนาเป็นหนา คอนกรีตอย่างงามพี่น้องเอ๋ย บางทีเขาเจ้ายังแยกออก ทุบถิ่ม โอ้โห พี่น้องฝุ่น ป๊าดโธ่บ่าวทองเห็นก็สะออนอีหลีพี่น้องเอ๋ย ฝุ่น สะออนความหนา พุ่นนะความหนาปุ้ยหนาแห้งอีหลีอีหลอ โอ้โธ่ ไปพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งอ่าทางหน้าเนาะพี่น้องว่าบรรยากาศเป็นอย่างไรเนาะทุกคนไป ชมเบิ่งนำกันเนาะ
พี่น้องไอ้เงินประเทศไทยบางทีนะ
ป๊าโตงืดแห้งอีหลีเด้บ่แม่นธรรมดาเนี่ยอีหลีออหลอเด้นี่
ถนนดีๆเนาะไอ้เนาะ
แม่น
เงือดคือกันในบาโบเองนะ
ไปแยกไปทุบไปทิมนี่แม่โอ้โห อย่างหนาอย่างดีเลย คอนกรีตอย่างคักเด้น่ะ
นี่มันว่าลาดยางให้มาไอ้
เขาลาดยางก่อนยังเทปูนทับอีกเลยนี่
นี่ นี่นี่นี่มัน
ป๊า โตเทนเทอ่า ยางมาต่อยอย่างดีเลยลาดยางอย่างดี
เนี่ย เพราะฉะนั้นบอกเพื่อไปน้องมาบูฝากบอกอะไรกันไผว่าที่ประเทศไทยบ่เจริญเบิ่งเอานี่พี่เด้อพี่น้องเอ้ยเนี่ยถนนดีๆเพิ่นก็สร้างเพิ่นสร้างเพื่อให้เขาฮู้บ่ คือแต่ละปีเพิ่นจะมีงบประมาณเนี่ย
แม่น
ถนนเพิ่นมีการสำรวจมีการเบิ่งเนี่ยเบิ่งแล้วถ้าว่า ถ้าว่าบ่ดีเนาะ บ่ดีหรือว่า
แม่น
สำรวจหยังแล้วแต่เพิ่นจะเฮ็ดใหม่ล่ะเพิ่นจะสร้างใหม่ให้หมดนี่นี่
อ่ะ อ่ะ
นี่
เบิ่งเตนี่
เพิ่นจะลาดยางอ่ะเพิ่นจะ
ก็เจ้าลาดยางก่อนเด้จังเทคอนกรีต
ยอมเลยมัน
เออ
เมื่อกี้เนี่ยบ้าบอกไปเบิ่งแล้วเป็นว่าถนนดีๆอีหลีเนี่ยแหละเป็นถนนปูนหน่อยเนาะเพิ่นมีแบบแยกแยกแยกจังแล้วเป็นเพิ่นขุดออก
แม่น ยางหนาที่ซ้ำสิออกออกได้นี่บ่แม่นธรรมดาเด้น่ะ
ออกใหม่ ที่แรกบ้าบอกก็สงสัยบ่าวทองก็สงสัยเลยพากันลงไปพิสูจน์จนได้คำตอบจนได้เห็นว่าเพิ่นขุดอีหลีแหละเพิ่นมาสร้างใหม่เนี่ย
สงสัย แม่น
นี่แหละเพิ่นมาสร้างใหม่เนี่ย
ก็ยังว่ามันดีๆเด้ มันบ่ได้แตกบ่ได้อิหยังจังได๋จะว่าออกออก งึดแฮงยอมอีหลี
เงินบ่หาเงินบ่เนี่ย
เออ
ย้อนเพิ่นเพิ่นสร้างเป็นปูนมาเนี่ยเทปูนแล้วเพิ่นจะลาดยางทับอีกเทื่อนึงเนี่ย
แม่น แม่นแม่นแม่น ไอ้ไอ้ที่เขาเจ้าเทปูนเนี่ยมันบ่บ่แม่นบางๆเด้ เกือบเป็นศอกพุ่นน่ะ
โอ้โหเกินไปมั้งไอ้
เอาบ่ได้เกินอีหลีความมันหนาน่ะ
โอ้ลงลงลงไปพิสูจน์แล้ว
แม่น
ลงไปพิสูจน์แล้ว
แม่น
โอ้เขาจะเห็นกับตาเป็นวะ
กับตาอีหลีจ้าจ้า
อ้าวมีคลิปยืนยันเป็นวะ
แม่นชัดเจนชัดแจ๋วเลย
นี่ เพราะฉะนั้นบ่ต้องจึงกล้าออกจากเต็มปากว่า
แม่น
นี่แหละประเทศไทย ถนนดีๆกับคูดออกเนี่ย โอ้เงินอะไรต้องไปเงินอีน่ะ
แม่น นี่แหละนี่แหละ
ถามคนไทยนะ
อืมนี่แหละสิ่งที่เขาเว้าว่า
ว่าไง
สิบปากเว้าบ่เท่าสองตาเห็น
โอ้โห
นี่แหละมาเห็นโดยตาตัวเองนี่คนอื่นอาจจะบ่เชื่อแต่ว่าบ่ทองนี่เชื่อเด้แต่มาเห็น
เดี๋ยวเป็นว่า
ตัวเองได้มาเห็นกับตาของตัวเองสุดยอดอีหลี
เอา เอาแต่สุดยอดคือเวทเส้นแบ่งจราจรชนะมาครับ
เอามันบ่ทันได้แล้ว
ได้แล้ว
แม่น
เบิ่งเอาเลยบอกเขาว่ายืนยันเต็มปากว่านี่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 
แม่นอันนี้เขาเจ้าอ่าสร้างยังบ่ได้แล้วเด้นี่
โอ้โห
ขนาดบ่ทันได้แล้วนี่ยังขนาดนี้คันแล้วสิขนาดใด
ที่แรกบาวบูนะจอดรถลงไปบาวต้องก็สงสัยว่าสิพาบาวบูไปใส่บาวบูสิพาบาวต้องไปใส่
เออยังสงสัยอยู่
ถามไปถามมาบาวต้องเห็นยังบ่ถามมาเจอยังบ่เห็นยังสัตว์ เอ้า เฮ้ยเขาขุดถนนน่ะ
อ่า
ขุดถนนมันก็ว่าเด้เป็นยังสับสนอยู่
สับสนแล้ว
ก็ถนนไง แต่ที่จะสงสัยว่าถนนดีๆเดี๋ยวมันก็ขุดทีม
เออ
ออกจบออกง่ายออกเงินออกบ่ท้อง
แม่นอยู่บัดไปเห็นไปเบิ่งแท้ๆนะปะอู้ไปเบิ่งแบบใกล้ๆใกล้ชิดโอ้โห ยเว้าอีหลีนะ ข้อยเสียดายแฮง เสียดายแฮงเด้
เสียดายว่ะ
เออ
อยากเอาไปไว้บ้านเหรออ้าย
แม่น แม่น
โอ้โห
โอ้ย คันได้ถนนแบบที่เขาเจ้าทุบถิ่ม โอ้ย ข้อยว่าคือสิคักเว้ย
ถนนหลวงเด้อ้าย ของหลวงเด้ เพิ่นบ่ได้
เออ
ให้ง่ายๆ
แม่น
โอ้ย หนึ่งเด้
ข่อย สิ่งที่ข่อยงึดแฮง งึดอีหลีอีหลอ
ห้วย
มันดีๆนี่นะ จั่งใดจั่งว่าเอาออก จั่งว่าเฮ็ดใหม่
อ้าย
โอ้ ข่อยว่า
เจ้า เจ้าจะบอกพี่น้องว่าเฮาเบิ่งหรือยังอะ ชี้ให้เบิ่งหรือยังอะ
ก็ยังว่านี่ ข้อยก็ชี้ให้เบิ่งอยู่นี่แหละ ชี้ให้เบิ่งนี่ เบิ่งเอานี่ ความมาตรฐาน ปานนั้นเขายังเอาออก เขาเจ้ายังเอาออก มึงติน่ะ
ปานนั้นพุ้นเลยอะ
เออ มาตรฐานขนาดใดแหละ ปูนล้วนๆ นี่นั่น
ปูนล้วนๆ ว่าซั่น
เออ
นั่นไงพี่น้องครับ ในสิ่งที่บ่าวทองกับบ่าวโบเองเห็นในสัมผัส
แม่น
นี่เห็นบ่อ้ายทอง
นี่ข้างหน้านี่อีกแล้ว
มันมีการขุดอีกแล้ว
แม่น
ทางอีกแล้ว เป็นแนวยาว เป็นแนวยาวเลยเนี่ยอ้าย
ทางดีๆ เบิ่งติ นี่ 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 นี่
เห็นรถบ่
เห็น
เห็นบ่ทางซ้ายมือนี่รถเนี่ย
แม่น นี่รถ
นี่ๆๆ
มันสิมีหลายรถเด้ มันสิมี เออ นี่
เนี่ย นี่รถเนี่ย
โอ้ อันนี้
สร้างไว้เนี่ย
อันนี้เป็นรถที่เขาเจ้าอ่าขุด
นี่ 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 อัดปูนลงไปอ้าย
โอ้ อัน
อัดปูนลงไป
เพราะว่าเขาเจ้าสิอัดปูนลงไปก่อนเด้ อัดปูนแบบว่าปูนผงเนาะ เขาเจ้าอัดลงก่อน
ปูนผงอะนะ
เออ
อัด อัด อัดเนี่ยแล้วก็รถเหยียบเด้
รถเหยียบปุ๊บ
เหยียบเนี่ย เปลี่ยนพื้นที่ก่อนสิเทเด้
แม่น
เทเลยเด้
บ่ได้ เขาเจ้าเอาอ่าปูนลงก่อน ปูนผงลงก่อน แล้วก็เหยียบ เหยียบ แล้วก็ลาดยางก่อนเด้
จังซี่ จังซี่
เออ ลาดยาง แล้วจังเทคอนกรีตเด้
จังซี่แหละ จังซี่แหละ จังซี่แหละ
อ๋อ ดูความหนา ความมาตรฐาน โอ้ สุดยอด
สุดยอดว่ะ
แม่น อุ้ย บ่อีหลีนะ ข่อยอยากได้แฮง คันได้จังซี่นี่ ป้า ข่อยว่าคือสิคักว่ะ
สิเอาไปเฮ็ดหยังล่ะ
เอา ถนนนี่แหละ เพื่อการไปการมาให้มันสะดวกสบายนี่แหละ
โอ้ จังซั่นบ่
แม่น
ห่วย อยากได้ก็สิจังได๋ล่ะ ก็ซอยกันเฮ็ดติล่ะ อยากได้ก็ได้
โอ้ย อันนี้คันสิเว้าก็อยากเฮ็ดอยู่ แต่ว่าเฮาบ่มีหน้าที่ บ่มีอำนาจอิหยังเด้
เว้าถึงการเฮ็ดเนี่ย มันต้องใช้อำนาจเนี่ย คืออ้ายว่าเด้
แม่น
ผู้บริหารระดับประเทศ
แม่น เฮาเฮาเป็นประชาชนธรรมดาธรรมดา เฮาบ่มีอำนาจอิหยังดอก
โอ้ย ก็ฝากไปถึงผู้มีอำนาจกันแล้วกันเด้อ
แม่น
ฝากเห็นคลิปวิดีโอนี้ของบ่าวทองกับบ่าวโบก็เบิ่งเอาเป็นแนวทาง
แม่น
คลิปวิดีโอนี้พวกเราสร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงนะ เพื่อเป็นแนวทางในการรับชมเนี่ย บ่ได้มีเจตนาอื่นใดที่จะไปยุแยหรือว่าไปประชดประชันผู้ใดเนาะ
แม่น
เนาะเนี่ย รับชมเพื่อความบันเทิงกันแล้วกันนะฮะ เห็นบอกว่าทองเห็นบ่เนี่ย อาจารย์เตรียมเฮ็ดอีกแล้วนี่
อันนี้เป็นสะพานข้ามแม่น้ำเด้นี่
โอ้
สะพานเก่านี่เห็นบ่ที่วิ่งนี่ยังดีๆเลย ฝั่งนั้นเขาเขาเจ้าทุบทิ่มแล้ว ทุบทิ่มก็เฮ็ดใหม่ให้เบิ่งติเนี่ย
ทิ้งทุบทิ่มเนี่ย เจ้าเห็นบ่เนี่ย
อ๋อ ตัวฝั่งนี่เขาเจ้า เออ เขาเจ้าเฮ็ดแล้วล่ะตัว
เห็นบ่ จะเห็นบ่
เห็น
โอ้ย
อย่างงามเลย
ไม่รู้ว่าจะตาบอด
บ่แล้ว โอ้ย
คิดไปเบิ่งปานนี้ก็ยังสิบ่เห็นอีกบ่น้อ อีกบ่น้อ
เออ คนละเรื่องกัน บ่เกี่ยวกัน
ให้แยกแยะ
แยกแยะ
พี่น้องเอ๋ยนะ คนที่เว้าคือคนที่มีเจตนาจะหาเรื่องให้ทะเลาะ
แม่น
อยากเอาชนะเฮาเด้
แม่น
เบิ่งแท้เลย เอาชนะจังได๋ เฮาถ่ายให้เบิ่งเต็มหูเต็มตา
อันนี้ของ อันนี้ของแท้ของจริงเด้นี่ โอ้ย ข้อยละ
ยาวไป ยาวไป
ข้อยเว้าอีหลีเด้ ข้อยสะออนแฮงเด้ถนน
ยังมีอีกเด้ ยังมีอีกเด้
เออ ยาวยาวยาว เพราะว่านี่ทุก ทุกเส้นทุกสายเขาเจ้า โอ้ จะแม่นสร้างสาพัฒนาแบบ
ยังมีอีก ยังมีอีก
แบบบ่หยุดบ่หย่อนอีหลีตัวนี่
เจ้าเบิ่งนี่ เจ้าเบิ่งนี่ ข้อยพาเจ้าเบิ่งนี่
โอ้ย นี่
อ่า ถูกพี่น้องเอ้ย
เบิ่งนี่พี่น้องเอ๋ย เขาเจ้าเทปูน ความหนาคอนกรีต ป๊าดโธ่
โอ้โห
อยู่ข้างล่างนี่เขาเจ้าลาดยางได้นี่ อย่างดีได้นี่
โอ้โห เอา เราไปเบิ่งกันข้าวกันนะ
ไปไปไปพี่น้อง ไปเบิ่งนำบ่าวทองเนาะ ป๊าดโธ่ พี่น้องเอ๋ย นี่ เบิ่งนี่ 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 เบิ่งเอา เบิ่งเอา นี่ความหนา พี่น้องเอ๋ย เขาเจ้าลาดยาง โอ้ย สองคืบ สองคืบ นี่ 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 ให้เบิ่ง นี่ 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 เขาเจ้าลาดยาง ลาดยางอย่างดีเด้นี่ ลาดยางก่อนจึงเทปูนนี่พี่น้องเอ๋ย ความหนา ปะโถ โอ้ย ยาวไปฮอดพุ้นเด้พี่น้อง นี่เขาเจ้าเทมาฮอดนี่แล้ว พี่น้องเอ๋ย เทมาฮอดนี่แล้ว นี่ เขาเจ้าเทฝั่งนี่แล้ว ข้างหนึ่งแล้ว เหลือข้างหนึ่งนะทุกคน นี่ข้างหนึ่งเขาเจ้าเฮ็ดสลิเค นี่ เบิ่งติข้างล่างนี่ อย่างดีๆ เด้พี่น้อง ดีๆ เลย เขาเจ้าลาดยางนะนี่ ลาดยางคักอีหลีนี่ เออ แล้วจังเทคอนกรีต เบิ่งติความหนา โอ้ พี่น้องเอ๋ย สุดยอดอีหลีพุ้น ยาวไปฮอดพุ้นเด้ทุกคน โอ้โห ป๊าดโธ่ ท่านผู้ชมเอ๋ย นี่พี่น้อง เบิ่งนี่ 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 โอ้ย บ่าวทองเห็นแล้วสะออนอีหลีทุกคนเอ้ย สะออนถนนคอนกรีตของเมืองไทยนี่ เขาเจ้าเฮ็ดอย่างดีอย่างงามอย่างหนาเลยพี่น้องเอ๋ย ป๊าดโธ่ ความหนา นี่ เครื่องบินลงได้เด้ดิ ความหนานี่สุดยอดอีหลีพี่น้องเอ๋ย โอ้ สุดยอดอีหลี เพราะว่าอันนี้บ่าวทองมาตั้งแต่อ่าจังหวัดสุพรรณบุรีเนาะ สิมุ่งหน้าเข้าไปทางกรุงเทพฯเนาะพี่น้อง มาเห็นเขาเจ้าเฮ็ดถนนหนทางพี่น้อง โอ้โห สุดยอดพี่น้อง เมืองไทย ประเทศไทยสุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะ บ่าวทองกะสิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ ถ้ามักก็ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดติดตามด้วยเด้อ สิ่งที่สำคัญเนาะพี่น้อง บ่กดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังแรงใจเลยเด้อทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็สิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ